อ้าว
พักผ่อน นะ
สวัสดีครับวันนี้ครอบครัวของเรานะครับจะไปเล่นน้ำที่ชะอมแก่งคอยอีกแล้ว ซึ่งสถานที่เนี่ยเป็นสถานที่ใหม่ครับชื่อว่าลานชมพูซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดบริการเลยนะครับแต่ผมเห็นสถานที่เนี่ยก็เลยแชทไปถามในเพจครับเขาบอกว่าสามารถมาพักผ่อนได้ครับ เราก็ไม่รีรอครับก็เลยพากันดิ่งไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นธรรมชาติแล้วก็มีภูเขามีหมอกด้วยนะครับไปชมกันครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันจัดการให้
เดี๋ยว
มี
อืม
ไม่จะเปียกเลย
คือหน้า
นะ
หน้าที่โกรธ
สวัสดีครับอยู่กับ HUMVEE CAMPER นะครับวันนี้เนี่ย เรามาหาที่แคมป์อีกแล้วนะครับเรามา เลือกที่จะมาวันธรรมดานะครับ ซึ่งตอนที่เรามาเนี่ยโอ้โห ฝนตกหนักเลยครับแต่ว่ากางแคมป์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมเหมาลานอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับแล้วก็เส้นทางที่ผมมาเนี่ยผมจะห้ามตอนต้นคลิปนะครับมาอีกเส้นข้างบนนู้นครับ ข้ามเนินเขามาเลยนะครับ โอ้โห บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มาเจอหมอกด้วยนะครับนี่ ไปดูหมอกโหหมอกขับมาในหมอกสวยเลยครับตอนนี้ฝนหยุดแล้วโอ้ ได้บรรยากาศจริงๆครับที่มานะครับที่เนี่ยนะครับเรียกว่าลานชมพูนะครับ ลานชมพูเนี่ย เจ้าของที่เนี่ยคือพี่ป้อมนะครับ ซึ่ง ความพิเศษของที่นี่นะครับก็คือ มีภูเขานะครับมีด้านหลังเนี่ยมองเห็นเป็นอยู่กลางภูเขาเลย นะครับแล้วก็มีน้ำนะครับติดน้ำด้วยนะครับ ซึ่งความจริงเนี่ยสถานที่ตรงนี้ เส้นทางที่ผมมาเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้แต่ว่าตอนนี้น้ำป่านะครับเซาะทางที่พี่ป้อมเนี่ยทำข้ามมานะครับคือความจริงตรงนี้ก็อยู่สูงกว่าที่ผมไปก็คือภูอ้อมรัก นะครับก็ไล่มาเลย นารายณีภูผาตะวันภูอ้อมรัก แล้วขึ้นมาอีกเนี่ย ก็จะเป็นลานชมพูนะครับซึ่ง ความจริงอ่ะก็คือวิ่งสนามตรงขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวข้ามน้ำมาเลยแต่ตรงเนี้ยพอดีน้ำ เซาะน้ำป่าเซาะทางขาดแล้วนะครับ ผมก็เลยต้องอ้อมมานะครับมาจากเส้นนู้นบนเขานะครับที่ถ่ายภาพมุมสูงให้ดูเนี่ยซึ่งโหผมโชคดีมากมาตอนนี้บรรยากาศดีมากๆนะครับทั้งฝนแล้วก็หมอก นะครับนี่ดูหมอกครับโอ้โหมัน ความพิเศษที่ผมเลือกมาที่เนี่ยเพราะว่า มันมองเห็นภูเขาแบบ วิว360องศาเลยนะครับ ซึ่งขนาบข้างด้วยไร่ข้าวโพดนะครับ ผมถือว่า ชอบมากๆเลยนะครับก็คือ ซึ่งตอนนี้ตรงนี้เขายังไม่เปิดนะครับแต่ว่าผมเห็น นะครับ ก็คนที่แนะนำผมเนี่ยก็คือพี่เป็ดนะครับพี่เป็ดว่า คุยกันในกลุ่มว่าพี่เป็ดว่าเฮ้ยมีลานชมพูนะผมก็เลยดูเฮ้ย เข้าท่าชอบเลยก็เลยมานะครับแล้วก็ไม่ผิดหวังครับ เนี่ยสถานที่เขากำลังเพิ่งทำนะครับซึ่งมีป้อมกำลังเพิ่งทำ ก็ยังมีศาลามีห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าตรงนู้นก็เป็นสนามหญ้า นะครับซึ่งมีรถผมจอดอยู่ตรงนู้นนะครับค่ากางเต็นท์ก็150 บาทนะครับอยู่ที่ชมแก่งคอยนี่เองที่นี่ไม่มีสัญญาณนะครับแล้วก็ใช้Wi-Fi นะครับ มีไฟฟ้าให้ใช้ด้วยนะครับ ซึ่งความผมชอบที่ว่าหันไปก็เจอภูเขาด้านหน้าก็เป็นน้ำนี่เราไปดูตรงที่ผมจอดรถกันครับ นะครับคือ ยังไม่เปิดนะครับแต่ใครจะมาเนี่ย ก็แชทมาคุยได้นะครับจะบอกเขาจะมาเพราะแกตั้งใจว่าจะทำให้เรียบร้อยก่อนครับพอดีผม เห็นนะครับก็เลยแชทมาคุยป้อมมาเข้ามาได้นะครับมาพักได้ นะครับเราเดินไปดูครับ ตรงนี้เขาเหมือนเพิ่งปูหญ้านะครับ สวัสดีครับ ครับ
นี้นอนในรถได้สบายเลย
ครับผม
เข้าใจออกแบบครับ
ครับขอบคุณครับ นี่นะครับก็ไปดูตอนนี้ฮัมวี่กับแม่ฮัมวี่ลงเล่นน้ำแล้วไปดูครับน้ำเนี่ยโห สุดยอด ไปครับไปดูกัน ก็ตรงนี้นะครับเป็นที่ที่ผมจอดรถแคมป์กันอยู่ นะครับก็คือจอดตรงนี้เลย นะครับ เห็นไหมครับ กางที่นอนเสร็จร้อยแล้วนี่คือที่นอน ของพวกเราในคืนนี้นะครับ โอเคไปต่อมีนั่งเล่นน้ำแล้ว มีจุดต่อไฟด้วยนะครับนู่นมีไฟนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็มีหม้อไฟนะครับนี่ต่อตรงนั้นได้เลยนะครับ เราไปดูน้ำมันครับ อ๋อนี่ก็เรา แม่มีย่างหมูไว้นะครับใช้ไฟอ่อนๆนี่กินหมูย่างครับวันนี้ ก็มีอาหารทั่วไปนะครับไม่ได้ประกอบอะไรมากแค่มีย่างหมูอย่างเดียว นะครับ นี่ฮัมเว ฮัมเว น้ำเย็นไหม น้ำเย็นไหมลูก <coughs> ว้าว น้ำเย็นเปล่า <laughs> คือตรงฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นบ้านนะครับฝั่งโน้นเป็นบ้านของพี่ป้อมนะครับ นี่แล้วนะก็เลยไปตรงนี้นะผมมาอยู่ต้นน้ำตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ภูอ้อมรักภูผาตะวันนารายณี นะครับ ลงมาข้างล่าง ข้างบนเหมือนจะมีมาดูทานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตรงนี้นี่ครับสถานที่ที่ผมนอนเนี่ยก็คือ อยู่ข้างหลังจะเป็นเขาเป็นอะไรเลยนะครับ ก็เราเลือกทางวี่มาเล่นน้ำครับผมวี่บอกว่า ทางวี่ขา ทางวี่ ตรงนี้เรียกว่าน้ำอะไร
น้ำอะไรไม่รู้
น้ำอะไรอะน้ำอะไร
น้ำอะไรไม่รู้
เอ้าน้ำภูอะไร
น้ำบัวอะไรไม่รู้
น้ำภูอะไรที่หนองอยากเล่นอะน้ำภูอะไร น้ำภูเขาป่ะใช่ไหม <laughs> เย็นสบายว้าย
อยากให้อาบน้ำ
เดี๋ยวค่อยอาบน้ำใช่ไหมโอเค
เปียกแล้ว
ถูกใจไหมลูกถูกใจไหม
ได้
ถูกใจใช่ไหมเย็นสบายใช่ไหม เอามานั่งกันดิไม่นั่งเลย เปียก ดูครับน้ำโอ้เย็นมากครับน้ำใสมากเลย กูดกูดไหมเยี่ยม <laughs>
เย็นน่ะ
อากาศดีเย็นมากเลยครับ น้ำเยอะนะครับช่วงนี้
ขา
<laughs> มาแล้วมี่มาหามี่แล้ว ว่ายน้ำเก่งมากเลยนะครับนี่คือพี่ป้อมนะครับเจ้าของนะครับ <laughs> เอาข้าวผัดเหรอครับพี่ ครับ ครับ เฮ้ยมาหาพี่แล้วว่าพี่ป้อมวันนี้ชื่ออะไรครับ ฮะ แจมเหรอครับพี่แจมแจม พี่ชื่อแจมไง <laughs> แจมไปแล้วเย้
มาถ่ายรูปกันเลย มา ถ่ายรูปกันเร็ว มาไม่ถ่ายรูปเร็ว
เรามาเราไม่ต้องการอะไรมาก เพราะเราดูแลตัวเองได้ ใช่ใช่ ฮัลโหลเทสโล ครับนี่ก็ มืดแล้วนะครับเพราะว่าฝนตก ทำให้ถ่ายบรรยากาศเนี่ยน้อยมาก พาวี่เล่นก็แป๊บเดียวเองนะครับทำวี่ นี่วี่อาบน้ำแล้วนะครับทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่อ่ะป้าก่อนเร็ว กินข้าวไหนกินข้าวกับอะไร อ๋อดูตูนเหรอเธอคุยกับเธอ วิคุยหน่อย มีขาหนูทำอะไรบอกก่อนดิ
ดู
ไหนไหนอ๋อกินตูนเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
กินข้าวกับอะไรคะ ข้าวอะไร
ค่ะผัด
ข้าวผัดใช่ไหม อ้ำหน่อย อ้าวโหเป็นไง <laughs> อร่อยไหม กูดไหมไหนป้าเก็บให้ กูดไหม นะครับ เอามีเอาน้ำกินข้าวแล้วนะครับดูตูน ก็วันนี้เราอากาศเย็นนะครับฝนตกเราไม่ได้เปิดแอร์นะครับวันนี้
ป้ามา
นอนรับลมครับครับผม อะไรลูก
ไม่อาบน้ำ
เดี๋ยวป้าอาบน้ำ
ป้าลืมเหรอ
ป้าไม่ลืมค่ะเดี๋ยวป้าจะอาบแล้ว
ป้าลืมไหม
ป้าลืมอ่ะป้าลืมเดี๋ยวป้าไปอาบน้ำนะ
ป้า
โอเค นะครับแล้วก็อยู่กันตรงนี้นะครับ นี่ก็กับข้าวก็ เป็นพื้นครับย่างหมูนะครับทำหนึ่งอย่างคือย่างหมูนะครับ แล้วก็ มีข้าวผัดหนึ่งกล่องนะครับฮัมวี่กิน3คน นะครับฮัมวี่ชอบกินข้าวผัดนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับก็บรรยากาศก็ ประมาณนี้ครับเสียงน้ำเป็นไงครับโอ้โห บรรยากาศดีๆพรุ่งนี้เช้าต้องมีหมอกแน่ๆ แต่พยากรณ์อากาศเนี่ยผมดู นะครับว่าฝนตกทั้งวันเลยนะครับพรุ่งนี้ ก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงครับ ห้องน้ำตอนนี้ห้องน้ำมี2ห้องนะครับอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะผมจะถ่ายให้ดูทีนะครับพอดี มันฝนตกวุ่นวายนิดนึงนะครับก็ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วก็ ค่าที่พักก็150 บาทนะครับอาหารตามสั่งที่นี่มีนะครับผมสั่งข้าวผัดมา1กล่อง มีอาหารตามสั่งด้วยนะครับก็บอกพี่ ป้อมเจ้าของได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือแจม นี่ครับเจ้าของที่นี่ครับมาให้การต้อนรับเลยครับแจม <laughs> ดูฮัมวี่สิอ้าม เธอ ขา <laughs> เธอขา โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ดูกันใหม่นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำแล้วก็อะไรนะครับ ก็ดูห้องนอนดีครับนี่เป็นห้องนอนของเรา3คนนะครับวันนี้ ชีวิตคุณนาย เธอ มองกล้องก่อนเร็วคุณนาย
ยังไง
ยังเลยเหรอ <laughs> กินข้าวเหรอครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ ในตอนนี้HUMVEEยังไม่ตื่นเลยนะครับไปดูโอ้โหเริ่มบิดตัวแล้วเริ่มบิดตัว Morning Good morning นอนสบายไหม
บ้านเราตัวก็เลยแค่ไปแล้ว
ฮะจระเข้ไปยัง
ไปแล้ว
จระเข้ไปแล้วเหรอ
ใช่
เอาจระเข้ตรงนู้นนะ
ไปแล้ว
<laughs> โอเค Good morning ครับลูก Morning ก่อน I love you
เอ้า ไม่หาย
แม่ไปเข้าห้องน้ำลูก แม่ไปเข้าห้องน้ำ
ใจเลย
ตกใจเลยเหรอ แม่หายเหรอ
ใช่
<laughs> นอนสบายไหมอะ
มาแล้ว
นอนสบายไหม นอนสบายเปล่า สบายไม่เอาไม่เอานอนสบายไหม
แต่ มา
อากาศเย็นไหม
แต่ แม่ ไปรับลูกมาป้า
หืม
ไปรับลูกมา
ใช่จแม่จระเข้มารับแล้วใช่ไหมเออ สบายเนาะ นี่บอกนอนสบายเลย ลงมา
ป้าตกใจเลย
มาต้องใจเลยเข้มา
เอา
ลงมา
หายไปแล้ว
ใคร ใครหาย ใครหายลูก Good morning
อันนั้นน่ะ
อะไร
หาย
ใครไอ้แจมเหรอแจมกลับบ้านไงแจมมันกลับบ้านไง
หาอะไรกินอ่ะ
ใช่
มันหาอะไรกิน
ใช่ มันไปหากินข้าวไงแจมไปกินข้าวก่อน
เขาเรียกมัน หาหมู
เออ
เอาเย็น
เย็นสบายเนาะดูหมอกวิดูหมอกสีขาวด้วยว้าวเห็นไหม
มันคือก้อนเมฆ
ฮะ
มันคือก้อนเมฆ
ก้อนเมฆใช่ไหมเออหมอกสีขาวนู่นเนาะใช่ไหมลูก I love you I love you โอเคป่ะ นี่
ไปละครนะ
นี่ชอบไหมที่นี่ชอบไหม อากาศดีเนาะชอบนะ
ชอบ
โอเค อันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่นี่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะพี่ปืนด้วย
ด้วยบ๊ายบาย มาก่อน
บ๊ายบาย
มั่ว มั่ว I love you
บ๊ายบายแต่ว่า นี่ก็
<laughs> น้ำไม่ลึก